สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบน่ารักน่ารักกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นลายเบสิกทำง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นด้านหลังนะคะ ไว้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบมีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้เลย แล้วพับริบบิ้นนะคะ ลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆจับลักษณะนี้แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ รีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมานะคะ แบบนี้ สอดเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำมุมนะคะ มุมดอกนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สองพับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็โผล่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดึงหลวมไว้ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมให้เท่ากันนะคะ เราจะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาสอดริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ เราจะสอดด้านล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างของเส้นสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสอดตรงนี้นะคะ ด้านที่เราไม่ได้ตัดปลายแหลมนะคะ สอด ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนมุมตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสอดให้ครบนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นลงมาแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ พับนะคะ ลงมาแล้วก็สอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็จับริบบิ้นนะคะให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้เลยแบบนี้นะคะ เส้นสีชมพูจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ เราก็จะมาเริ่มทำเกสรกันเลยนะคะ ทำเกสรทำดอกนะคะ เราจะจับ เราจะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ ทั้งสี่คู่ค่ะ คู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ คู่ที่สามนะคะ ทับคู่ที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ คู่ที่สี่นะคะ ทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ไว้ค่ะ เราจะยัง เราจะยังไม่ทำนะคะ เส้นด้านบน เราจะพับริบบิ้นนะคะ สามเส้นด้านในตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นสามเส้นตรงนี้นะคะ พับลงมา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราพับริบบิ้นลงมาเลยค่ะ ไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมาลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะทำเส้นนี้ค่ะ เส้นด้านบน เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เส้นสีชมพูเราจะปล่อยเขานะคะ แบบนี้ ยังไม่ต้องทำเส้นสีชมพูนะคะ ทำเส้นสีเหลืองนะคะ พับริบบิ้นลงมา ช่องสอดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มุมนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้ เส้นสีชมพูตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ คู่ที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ ปล่อยริบบิ้นคู่ที่สองออกมานะคะ ทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เส้นสีชมพูยังไม่ต้องทำค่ะ พับนะคะ ปลายริบบิ้นลงมา สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ มุมนี้เลยนะคะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งมุมนี้ เพื่อนๆก็สอดนะคะ ตามแนวริบบิ้นค่ะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ คู่ที่สามนะคะ เราก็ปล่อยริบบิ้นนะคะ ออกมานะคะ แบบนี้ คู่ที่สามนะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นสีชมพูออกไปนะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดมุมนี้นะคะ ถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ คู่ที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ทำเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ ทำเส้นสีเหลืองค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ทั้งสี่เส้นให้กระชับนะคะ ดูมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านนอกกันเลย ทำกลีบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นิ้วชี้เราดันตรงนี้เบาๆก็ได้นะคะ เราจะใช้นิ้วชี้เราช่วยประคองตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แบบนี้ จะได้ลักษณะนี้นะคะ สอดมุมตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ โผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ มุมเขาจะหักง่ายนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ บิดปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ บิดปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดมุมนี้ค่ะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สองเส้นคู่ค่ะ สอดทั้งสี่คู่นะคะ ตรงนี้ สอดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะตัด เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นที่เราสอดไปเมื่อกี้นะคะ ตัดออกทั้งสองเส้นนะคะ แบบนี้เราจะเหลือริบบิ้นไว้สี่เส้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็ให้นำเหรียญมาวางแล้วก็สานนะคะ ลายคัดแบบนี้เลยดึงให้กระชับนะคะ แล้วใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็กันเหรียญหลุดด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ